คือมันจึ้งคือมันเท่คือมันขมคือมันกุ้งเดี๋ยวห้าวตอนยองเหรอเดี่ยวทีโปอนิเมะไปไปนะแฮปผมนั่งดูมาสักพักแล้วขออนุญาตนิดนึงนะที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ผมหูด่ามันไม่รู้กี่รอบแล้วผมไม่อยากได้สูตรแมแนนผมขออนุญาตตอบข้อนี้ได้ไหม คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพและเสียงที่ดังเกิน80เดซิเบลผู้ชมที่น่ารักและตกใจง่ายกรุณากดปุ่มลดเสียงลงเดียยเด๋ยวนี้ย้ำเดี๋ยวนี้เพื่อความสนุกสนานและเพื่อรักษาสุขภาพแก้หูของท่านทีมงานเตือนแล้วนะคะแค่ได้กินก็มาแสดงจัดเ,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 เตียมพี่แอร์ครับว่าทุกทีเรามีเป๊ะๆนะเ,เหมือนลิเหลวนิดนึ่นนงอด้เลยเดี๋ยวถามความรู้สึกหน่อยดีกว่าวันนี้ครับรู้สึก พีโบมาตอบตรงได้เลยป่าวีโบไปดีโบไปก็ติดเลย กลบรวบๆไปเลยกันรวบใจในความใจทุกคคอ่าจริงรลุรนรอความใจของทุกคนก็รู้สึกตื่นเต้นครับแล้วก็ดีใจครับเพราะว่าเราปิดกล้องไปนานแล้วแล้วก็ได้กลับมารวมตัวทั้ง8คนอีกรอบหนึ่งรู้สึกว่าคิดถึงเพื่อนๆน้องทุกคนมากครับผมแล้วก็นี่ก็เป็นครั้งแรกด้วยที่เรามาถ่ายมกกาซีนด้วยกันใช่แล้วครั้งแรกเลยเปิดที่แค่ก็ถือว่าโอโหสง่างามครับผม ลุกไปกินล,กลุกไป้อมนี่ผมชอบผมชอบลุกที่สองครับผมแต่ว่าแต่ว่าจริงๆคือก็ชอบชอบหมดเพราะว่าเพราะว่าทางแคททีมแคทจัดทำมาดีครับชชอบลุกลุกที่สองเหมือนกันครับรู้สึกว่าเออมันค่อนข้างที่จะดูสดใสขึ้นใช่แต่ลุกแรกก็น่ารักครับยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ บอกเลยว่าหลอดใช่แล้วลองมาร์คครับผมชอบผมชอบลุคแรกครับผมลุคแรกเพราะว่าดูมีความสปอร์ตสปอร์ตอะไรอย่างนี้เข้าตัวผมดีครับผมชอบสตางค์ครับเฮ้ยหนูร้อนเล่นร้อนเล่นผมผมชอบลุคแรกครับผมรู้สึกว่ามันสวยดีครับปูนชอบลุคสองครับผมเพราะว่ามันมันเย็นเย็นว่าวเสียวเสียวเลยครับเลยเวณหน้าอกกินอกไก่มาเยอะก็ขอนิดนึงครับผมไม่ได้กินอกไก่มาเยอะไลฟ์อกมาเยอะเราอย่าไปบอกเขาสิ ครับผมผมชอบทั้ง2ลุกเลยครับผมรู้สึกว่าทั้งสองลุกมันมีแบบว่าสไตล์ที่แตกต่างกันดีครับผมก็ขึ้นอยู่กับว่าจะชอบแบบไหนองไรเงี้ยก็ฝากด้วยนะครับโัวไก่ขอผมนะค็ดีจิชอบทั้ง2ลุกเลยครับเออแต่ต้องเล่นจริงๆ่ะชอบลุคนี้ละกันคือแบบมีหมาว่าผมเป็นแไหมนองพร้อมนอนเลยตอนนี้จริงๆชอบลุคนี้ครับแต่ว่าลุคนี้มันแบบมันมันเหมือนปกติที่ใส่ประจำนี้ก็เลยขอเรียกลุกแรกดีกว่าปกติใส่กไม่ใส่อันนี้ไม่แบบปกติเวลาไปงานก็จะชอบใส่ฟิลนี้ อ่าแต่ว่าลูกแรกอ่ะไม่เคยใส่เลยก็เลยจะขอเลือกลูกแรกดีกว่าฟังให้จบก่อนนี้หมี ไงงบ้าฮมาตื่นเต้นสุดแล้วเฮ้ยตื่นเต้นมากครับผมรู้สึกดีใจครับตื่นเต้นครับใช่ครับแล้วผมรู้สึกตื่นเต้นไฮมาเมื่อพ่อผมบอกเลยว่าโชว์มาเนี่ยสุดที่สุดในยเป็นเท่าไรแล้วใช่แล้วครับใช่การันตีได้เลยต้ขออนุญาตเสริมภูวินนะครับว่าตั้งตารอดูโชว์มาได้เลยเพราะว่ามันสุดสนุกสุดเมียไปเลยครับจริงเนี่ยมาเขาเริ่มซ้อมมาตั้งนานแล้วครับผมจริงตั้งแต่แบบว่าก่อนตั้งแต่เริ่มรู้ใช่ใช่ไม่ได้ยิน p หออนมามันก็ซ้อมมาใช่ซ้อมมาตลอดซ้อมคนเดียวด้วยครับผมอะไรพอคอออนเสิร์ตกมาปุ๊บไอสิ่งี้ แทนไปทั้งหมดเขาไม่ได้ทำใช่ถูกตัดทิ้งหมดเลยนาูดลนาทอ์คือมันจึ้งคือมัน้ได้ไเราองไงดีครับเป็นเมันจ้งเป็นเล่นผัวซะแล้วตลกคำผัวคือมันเท่อันนี้แอบกวปีเยนี่ดูมาโกนีฮาน งั้นเดี๋ยวคุณไว้ท้ายดีกว่าอ่าเพราะว่าคุณหาคุณหาคุณไว้ท้ายดีกว่าเราเหรอคือมันขมนะอันนี้หาชัวชัวรอเลยไม่ขออย่างนึงนะว่าถ้าไม่หาขำให้หน่อยกู้นี้อะไรอ่ะอ่าคือมันเจือดเจอดเคือมันที่คือมันขมคือมันขมคือมันกุ้งเฮ้ย เออไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่ก็หัวเราะให้ได้รอบก่อนทาสังเทตั้งตั้งตอนเช้ากี่ไรไปวะพรอมไหมพราะไหมใครตอบได้ยกมือ,อ,อตอบถ้าตอบไม่ได้ก็อย่ายกไ,ไ,าไปก่อนดีแล้วเราจะไปเสียที่เต็มใหม่อนนะนะแต่ ตอบไม่ได้ตอบอิดไม่มีสิทธิ์ตอบก่อนนะตลอดชีวิตเลยเหรอครับเฮ้ยทำไมทำโทษแรงเกินอ่ะไม่เลยนะออกก็ได้ข้อแรกไฮโฟสเตอร์แฟนคอนคำว่า V R forever แฟนผอนมีตัวอักษรใดเป็นสีเหลืองบ้างโอ้โหอ้ามีคนจะบอกนะกันไงคือต้องคือต้องตอบให้คนทุกตัวเลยเฮ้ยมง V R อ้าต่อเป็นตัวหรือว่าตอบเป็นตัวเลยสปอยไหมมีสปอยไหมบูมะคำว่าคอนครับบรมบเป็นยูเอสจะีตัวครับอเอับมีตัวอาร์มีตัวอาอาร์เป็ยูมีมีตัวอารยังมีตัวไออยู่ มาครับ O B R ถ้าคำตอบซ้ำไม่อยาตอบแ้วตอบผิดไปแล้วออก็ตบได้อ่ะโอ้ยน้อยอ่ะตอบูกไปแล้วอ่ะใ่รเขาถูตอบห้องให้เรื่องถู้ไหมาอ๋อรู้เลยว่าเราไม่ดูป๊ดเตอว่าจะไปรองสุกกตาหนีที่นั่งอยู่บนโซฟาผูกโบสีอะไรเฮ้ยแดง มันนี้ม่กี่สีหรอไม่รู้สีฟ้าสีฟ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยราไม่เราไม่ยกสีเหลืองครับสีครับสีขาวครับควินครับสีฟ้าครับมีสีฟ้าค่ะมีสีปอนครับสีชมพูสตางค์ครับฟ้ากับเขียวครับโอ้ย่้ยอันนี้คุณเม่นเกินนะเออโอเป็ยังไงเล้ยควินคนละแนควินโอเค นชั้นวางหนังสือตั้งอยู่ข้างโทรศัพท์สีอะไรบอลครับสีแดงครับโอเคโอเคดีครับสีเหลืองครับที่สามสีขาวครับสีเทาบอลครับสีดำครับเฮ้ยเราทำเหมือนจะเปมือครับตั้งครับตั้งตั้งเกี่ยวฮะไม่ต้องรอกนี่บอลครับไอ้คนเก่งเรียมดูโปเตอร์บ่อยข้อสี่ในชั้นวางหนังสือชั้นบนสุดมีหนังสือวางอยู่กี่เล่มบอลครับสามเล่มบูมครับ็สี่เล่มฮะอุ้ยหกเล่ม เก่าภายในกันจริงๆคือมุมเต่าถ้าถูกไม่ต้องรู้เลยเขาจะเงียบไปข้อนี้ยากต้องต้องตองหวาเยี่ยมข้อใช่ไหมดูข้อดีเลยข้อสุดท้ายครับ วนดินสอสีเหลืองใกล้ควยขาพดมีเหรียญสีเหลืองอยู่กี่เหรียญเียสีเหลืองไม่รู้ว่าไมอ้นี่นี่สาาร์ก็ตฟอนเก้าคครับมาร์สิบ้าฟอนครับีครับยี่ออที่ถูกนถูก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 ก่นู่อูอ เกมประโยคจ๋าสระไปไหนทีมงานจะม tamam. ีประโยคในซีรีส์มาให้ทายโดยแต่ละประโยคจะถูกถอดสระออกเหลือแต่พยัญชนะทั้ง8คนจะต้องทายถูกว่าประโยคที่เห็นคืออะไรใครได้คะแนนน้อยสุดโดนลงโทษขอแรงมาก้อนนั้หนึ่งสองสามกล่องดินสอกล่องดินสอเป็นคนพูดเต้ยโอเคกองดินสออันเนี้ยเล่นอย่างนี้นะคะช <okay> um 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 ื่อเว่าใครเป็นคนพูด มีได้คะแนนใช่ไหมไม่ได้ร้อนดเยไม่เจ็บคอครับเอ้ยเก็บบอลให้หนดิเฮ้ยดูคนทุดแนนเสรมีทีเท่าไหร่ทีหนึ่งครับเฮ้ยอ้าวเก็บบอลให้หนดิเก็บบอลที่ไหนได้ทำไมบอลเราจำได้เหรอ

พี่บอลพูดพี่บอลพูดรืมพี่ลิมอ่ะพี่ลิมอ่างอ่าเดี๋ยว่ว่ากูไม่เกบไม่เก่อย่าเียอลร่นร่น่น่น่ใครเป็นคนพูดพี่บอลไงพี่บอลพูดไงกูมิน้ำเขียวเวยเเเไม่ด้เนไม่ไม่เี่ยีถือไม่จนเดงนวกูไม่กินน้ำเขียวอ่ะทีโอ้โหลูฟี่อะไรอะ เออ่งยเหรอโอ้ยโอ้ครับแล้วฟางอยู่ไหนอะใครเป็นคนพูดครับแคนเป็นคนพูดถามภูมอีมีที่ไหนโจเข้าไปอะมาบ้าปะมวยครับสี่ครับเออมาถูกแล้วดึงเวลาไม่รู้เป็นรายการอะไรเอ่ยถูกเนาะแล้วแล้วฟังอยู่ไหนอะเอ่ออ่ะคนที่ห้าหนึ่งสองฟางโอ้ยครับโอ้ยง่ายโอ้ดี จังหวะตกหลุมรักครับอ่าภูวินนพีมพีมอใช่ีพีที่เก้าครับแปดโอเคมาไม่พห้ฟกูเล่าไเรองจัหวัดจังหวัดตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสียววินาทีแล้วถุย่เนี่ย จัว่ดตกรันรากอะไรอย่าคอปเตอร์แน่นอนอีสานน่ะเนาะนภูเขาแต่มีชื่อปอนน่ะอันนี้คือยากแล้วยวข้าวปอนยองใช่ไะเพอเขาเป็นคนูดปรปโยูได้านหลังะอนเขาจะอยู่ในประโยคไหนได้บ้างคงเดี๋ยวมีคว่าเดี๋ยวมีคำว่าตางเดี๋ยวฮิโปอันยังไงใช่ไห ผมนั่งดูมนทำอะไรเวลาผู้ชายเนี่ยพี่ชายเรี่าอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเขา้อนให้นะเฮเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮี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 ย้อลให้นะเดียเฮียยังไม่ถูกอนครับเดี๋ยวเฮียไปเอาน้ามาให้นะเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยจะถือว่าสุดยอดแะแต่ว่ามีเดี๋ยวเขาเนี่ยสเดยไ ไอ้พูเหรอเดี๋ยว้าฟ้าพูดนะพเนี้พูเนีนฟ้าพูดกับเอ๊ยฉัาไม่ไดดูแทนผู้่อเตโอดูแะไอ้ตัวละครไนม้าอ่ะเช่นพูดก่อเตยผมไม่รู้ EP อะไรส่งสนุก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 9 9 9เจ็ดหกหกหเ12 8 1

เอาอีกก็คิรดอเพูดอันเขออนาตนิดนึงนะผมนั่งอยู่ตรงนี้ผมูด่ามันเป็กี่รอบแล้วผมไม่อยากได้จูดคะแนนผมขออนุญาตตอบข้อนี้ได้ไหมตอข้ออบข้อนี้ผมตออด้วใครพูดและ EP เท่าไหร่โอเคพี่ให้เลยตอบะแนนมากไมไ่ะมไม่จูคน่ไม่ชอบหรอกนะ อันนี้อะไเนี่ยอ้พีไอูสิบกสิบสิบเ็บเ็บเจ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 ็บกูไม่จบกคนนี้ไม่ชอบหรอกนะเอาเป็นว่าผมไม่ใช่คนที่แพ้แล้วรกแข่งเดียวอ่ะได้ไม่โดนทำโทษ แต่เด็กมเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ไอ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 ้ Absolutely โอเคอ่ะใพี่ไ้ปูตอบอ่ะปันพูดครับในอีพหนึ่งครับผมเบรก2ครับเมว่าข้าไข่เจียวมันต้องกินกับซอสพริกเว้ยอซีลาล่าครับผมผมนั่งข้างขวาครับตัวข้ามฟืนซ้ายนครับผมเป็นด้านบนถูกนหมคือด้าน้ายครับก้าผม้นม อะไรครับเต้ยกลัวพี่คิวจะหายไปอีกเป็นเรหรอพี่ถูกโอ้โหนพูดน่าจะไอคุณไอคุณบีเกตไอคุณไอคุณ12 9ครับอีพี11ครับโอ้ยใกล้ไปเรื่อยเลยลูกเต้ยกลัวพี่คิวจะหายไปอีกอ่ะพ่อสุดท้าย1 2 อันนี้คือโจรหรือบทสวดมนต์ยาวมากมึงมีคำว่ามึงค่ะนะครับมึงความฝันสูงสุดของกูนั่นแหละมวยประโยคมึงพูดมึงความฝันสูงสุดของกูคือไม่ใช่ของความฝันสูงสุดของเราลองไล่ลไลก่อนใจเย็นใจเย็นลองทายด้วยแขนก้นกูดูละแขนก้นได้ไหมล่ะ อะไรแก้วปะใช่อะไรแก้วแก้วขึ้นแก้วอะรูปออกเอาลูกเอารูปเอารูปขึ้นแก้วเอาไรควนขึ้นแก้วเอางานเอางานขึ้นแก้วอ่ะเกให่นความฝนสุดะไม่ด่งะคือเอาคือการเอาเอาแก้วแก้วเออทีครับทีหนึ่งครับ มึงความฝันสูงสุดของกูนะคือการเอางานขึ้นแก้วว้าว ก็ขอฝากด้วยนะครับผมผลงานของพวกเรานะครับซีรีส์เรื่อง VR คือเรารักก an ันนะครับผมเพิ่งจบกันไปหมาดๆนะครับสามารถดูย้อนหลังกันได้นะครับผมบนไอชีอีกไอคิวคอมนะครับผมมีครบทั้งหมด10 EP เลยครับผมแล้วก็ใครที่ซื้อบัตรแล้วนะครับผมก็ไปเจอกับพวกเราได้ที่งาน VR ผลเบอร์แฟนคลับนะครับผมสามารถซื้อตั๋วที่นี่ใช่ Ticket Manager ครับผมเราลองว่าพวกเรามีโชว์ที่น่าตื่นเต้นและสนุกสนาดไหนให้ทุกคนได้ รอชมกันแน่นอนเจี่ครับเจี่ครับลุยครับไปไปโอ้มันมีคนแพ้หลายคนอ่ะเอาคนแพเรนมากที่สุดก่อนอ่ะคนแพเรนมากที่สุดก็คือผู้หญิงนะเออกูบอกแล้ววอนนี้คนที่แพ้ีวินนี่ปูนปูมโอ้ว่าเราต้องหายท่านผู้งแล้วจริงต้องตัดสินเว้ยผมว่าสนุกสี่คนสุดท้ายเล่นเล่นดึงสอง ยังรักน้องนมปั่นอยู่ปะตอนนี้มัเหลือสามคนอยูกไหมี่ไหนใครพูดใครคนพูดอะพูดก่อนอ่ีมครับอ้ยรอแล้วเหลือพี่โบเหมือปูนไหมทีนี้เอาอี้ป่ะตอบอมกันปะล่ะอะเฮ้ยไม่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 ที EP ครับ EP เจ็ครับอะผมแพ เฮ้ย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 ท่านสีเสียวให้ฝากผลงานเป็นคนใหม่ครับผมก็พวกเรานะครับมาจากซีรีส์เรื่อง VR นะครับคือเรารักกันตอนนี้นะครับก็ ตอนเนี้ยเทมเนี้ยมันน่าจะมันน่าจะอ่ามันน่าจะจบไปแล้วแหละก็ฝากแฟนๆดูย้อนหลังด้วยนะครับผมขอบคุณแฟนๆมากครับที่ติดตามพวกเราแล้วก็ขอบคุณที่ชื่นชอบนะครับผมขอบคุณที่กระแสตอบรับออกมาดีครับยินดีใจมากครับพวกเราคนทํางานก็ดีใจที่แฟนๆชื่นชอบนะครับผมแล้วก็ในทวิตเตอร์เนี่ยก็ติดเทรนทุกแบบคือเรียกได้ว่าเทรนถล่มยับเยินเลยอ่ะ แต่ว่าเพลงนี้จะติดไม่ได้เลยถ,ถ้าไม่มีถ้าไม่มีอู่นะครับผมก็ก็ขอบคุณอู่ด้วยนะคะที่เสียสละเวลาให้พวกเราขนาดนี้ครับผมค่าผมค่าผมาคือใช่ครับคือเอาง่ายๆผมพูดตรงๆคือผมจะบอกคือผมจะบอกคุณคนตรงนี้นะคืออันนี้คือผมพูดจรงิงนะผมไม่ได้พูดเล่น<ไ><ไ>คือที่ผมจะพูดเนี่ยคือว่ามันมีความสำคัญมีมากนะคือเอาจริงๆเลยนะวันนี้เนี่ยที่เรามาผมเลยรู้สึกปิติยินดีมากที่ได้มาแค่นี้ก็ดีนะคือถือว่าคือเอาง่ายนะคือเป็นการมาเล่นมึงหรอกเออไม่มาไม่มาับอน้ลไช่มาไม่มามาปรอีะมาเณก็อือมอันนี้ดี ค้ยะครบแล้ก็ต,ตออัาผมานะรบผมแล้วก็สุดท้าย<ด>นะครับก<ด>่อนท <ะ S 2> ีน่ต <ๆ S 1> ราจะันไปแลผมขอให้พี่บูม,บมฝากซีรีส์แล้วฝากแฟนคอนได้ครับผมครับผมก็ไหนกล้องทางไหนครับเนี้ยอ๋อโอ้โหอยากให้กูฝากอีกนะเออโอ้ลักกันจริงอ่ะก็ฝากนะครับผม V R forever แฟนคอนนะครับผมจัดวันที่เท่าไหร่ครับูวิน จัดวันที่17สิงหาคมนี้นะครับเฮ้ยใช่เหรอครับผมนึกดีๆก่อนนึกดีๆอ๋อใช่ใช่ใช่เอาแลก็นึกก็ได้ไม่ไม่รีบเหมือนกันแต่เริ่มไม่ไหวแล้วสิบเจ็ดสิบเจ็ดไม่เคยคุยกันหรอหรือยังไงคุณนะอ่า17สิงหาอ่าอ่าอ่าแต่ว่าด้วยความที่นะครับผมซีรีส์เนี่ยจบไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าเผื่อทุกคนจะลืมกันเดี๋ยวเราในตอนที่เราคนว่าใครเล่นเป็นอะไรครับผมก็บูมนะครับแล้วผมเป็นข้าวฟ่างครับคิวครับคิวผมเนี่ย ก็ผมก็ขอฝากด้วยนะครับซีรีส <d> ์เรื่อง VR คือเรารักกันนะครับไว้เจอกันนะครับไว้เจอกันครับแคทตอล